ก็ตอนนี้เนี่ย เรามาอยู่กันที่ เนี่ยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ซุยถังนะ จะเป็นทั้งจุดชมวิวแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์นะเดี๋ยวเราจะลงไปดูลานกางเต็นท์กันนะ ตรงบริเวณ ใต้จุดชมวิวเนี่ยนะ เขาจะมี สำหรับกางเต็นท์ด้วยนะ เนี่ย ก็วิว ข้างหน้าที่กางเต็นท์นะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆนะห้องน้ำ นี่นะ แล้วก็จะมีร้านค้านะอยู่ตรงนี้ จะเป็น มีร้านอาหาร นี่นะ เป็นร้านอาหารเป็นอะไรนะสำหรับ ตรงนี้นะคือเราเดินลงมานะเมื่อกี้ว่าจะไปร้านนู้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า จุดชมวิวนะเดี๋ยวเราค่อยมานะเดี๋ยวเราอ่า ไปฝั่งอ่า ไปฝั่ง ลานกางเต็นท์นี่นะ นี่นะ ลานกางเต็นท์ซุยถัง เขาจะมีอยู่สองลานนะ จะมีโซน A กับโซน B นะ โอ้ถ้ามองตรงนี้ก็ถ้ามีทะเลหมอกก็จะอยู่ตรงหน้าเรานั่นนะทะเลหมอกนะ ถ้าถ้าวันไหนที่มันมีทะเลหมอกนะ เหมือนอากาศจะเย็นสบายมากเลยนะโอ้ มีทะเลหมอกอยู่ไกลๆนะ ตอนนี้อ่า ลานกางเต็นท์ซุยถังอ่ะ จะขึ้นมาทางอ่ะ มาทางอ่ะ แยก จะไปฝางแล้วก็เข้ามา อำเภอเวียงแหงนะ แต่เราไม่ได้พอขับมาแต่เราไม่ได้เข้าเวียงแหงนะคือตรงมา เราจะไม่ได้ขึ้นเส้นชัยปราการนะ ก็ ส่วนห้องน้ำนะห้องน้ำ มีห้องน้ำคนพิการด้วยนะ โอ้ดีจังร้านนี้ โอ้ สำหรับ ลานกางเต็นท์ซุยถัง นี่นะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำ ห้องน้ำแยกชายหญิงนะ มีห้องน้ำคนพิการนะ เดี๋ยวเราลงไปดูอ่ะข้างล่างนะ นี่นะเขาจะมีที่ล้าง สำหรับอ่า ล้างจานล้างภาชนะล้างผักอะไรนะ ก็ตรงนี้นะ เขาจะแยกให้เป็นอ่ะที่ทำอาหารนะเนี่ย เขาบอกว่าสำหรับ อันนี้สำหรับทิ้งถ่านนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะ กางเต็นท์นะ จุดกางเต็นท์อ่าที่เอารถลงมาได้นะแล้วก็จะขับเลย เลยจากอ่า จุดชมวิวมานิดนึงนะ เนี่ยแล้วก็เขาจะมีทางเลี้ยวขวา ลงมาตรงนี้น่าจะเป็นอ่าลานกางเต็นท์อีกหนึ่งลาน ลานก็ตรงตรงตรงนี้ก็จะเห็นนะพระอาทิตย์ขึ้นนะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกัน ถ้ามากันแบบ สี่ห้าคนนะ ลานตรงนี้ก็คือโอเคเลยล่ะ มากลุ่มใหญ่ๆใช่เอารถลงมาจอด ซากุระนะซากุระกำลัง เริ่มบานนะที่นี่แต่ว่าไม่ยังยังไม่เยอะนะยังไม่เยอะ ตลอดทางที่วิ่งขึ้นมาเอารถวิ่งขึ้นมาเนี่ยคือ ยังไม่เห็นจุดไหนที่ ซากุระฟูเลยนะ บางที่ก็ยังไม่มีให้เห็นเลยนะ เพราะตรงนี้ก็จะมี นิดนึง ช่วงช่วงอ่า กลางเดือนมกราไปถึงปลายเดือนที่นี่ ซากุระน่าจะสวยมากเลยนะสำหรับจุดชมวิวซุยถังนะ